สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่หนึ่งนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี นี้ก็จะมีทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาสองยามครึ่งนะครับเป็นเลขจากประเทศ อเมริกานะครับนิวยอร์กนะครับ ครับทุกวันทุกวันนะครับสองยามครึ่งนะ เที่ยงคืนครึ่งของเวลาประเทศไทยนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะท่านใดที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดสติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์อาจารย์ก็จะตอบกลับนะครับมันก็จะเชื่อมกันนะครับ connect กันนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านเฮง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 นะดวงดีนะไม่เจ็บไม่จนมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ เอาวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ เมื่อวานนี้หลุดนะครับเมื่อวานนี้นะ วันนี้เอาใหม่นะครับเอาคืนทั้งบนทั้งทั้งทั้ง เด้งๆเลยนะประมาณนี้นะครับขอขออภัยด้วยขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาชมนะอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับวันนี้นะมีอะไรบ้าง หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เด่นดาวโจนส์ วี ไอ พี ออกเที่ยงคืน สองยามครึ่งนะครับเด่นสี่ห้าหกนะครับเน้นที่สี่กับห้าฟันธงที่ห้านะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า ห้าสามสามห้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ สี่สามสามสี่นะครับส่วนหกก็หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสองสองหก หกสามสามหกนะครับบินนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูเด่นที่ตานี้ ปกติก็เด่นที่ห้านะ แต่เวลาเราเอาจริงๆเรามาเอาสี่กับหกนะ มาเน้นที่สี่นะครับมาเน้นที่สี่ สี่กับหกนะอืมตามนี้นะครับ สี่กับหกจะรูดก็รูดที่ สี่เลยนะครับเอา สี่อ่าเลขที่สี่นะกับหกนะ ส่วนห้าเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตัวเน้นมันไม่ค่อยจะมานะครับพิจารณาดูด้วยนะถ้าใครชอบห้าตัวเน้นก็จัดไปนะครับ อ่าครับแก้เคล็ดก็คือเอาสี่กับหกตัวรองไปครับประมาณนี้นะครับห้าเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะเนี่ยนะครับ ครับประมาณนี้นะครับอ่าครับ สี่กับหกนะดาวโจนส์ วี ไอ พี ครับสองยามครึ่งทุกวันทุกวันนะครับอันนี้ก็คือชุดวินนะครับจัดไปนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับแคปเจอหน้าจอไว้นะครับ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับมีทุกวันทุกวันนะครับไม่ต้องกลัวนะ อ่ามีทุกวันทุกวันอยู่แล้วล่ะอันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับมีความสุขความเจริญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพระคุ้มครองนะครับสวัสดีครับ